ในรายละเอียดของตัวที่ 1 การตั้งเป้าหมายหรือ Goal Setting โดยเป้าหมายที่ดีควรตั้งอยู่บนหลักของ SMART ยกตัวอย่างเช่น S ย่อมาจาก Specific หมายถึง เจาะจงกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักในกลุ่มเป้าหมาย M Measurable หมายถึงสามารถวัดผลได้ เช่น จำกัดยอดวิว 10,000 ครั้ง ระบุจำนวนที่สามารถวัดได้ A Attainable หมายถึง เป็นไปได้จริง เช่น มีการ follower สะสม 3,000 คน ซึ่งสามารถระบุจำนวนที่ไม่มากจนเกินไป R Relevance มีความเกี่ยวข้อง สอดคล้องกับเป้าหมายทางการตลาดหรือธุรกิจ T Time bound หมายถึง มีการกำหนด มีระยะเวลากำกับ เช่น มี follower สะสม 3,000 คนภายใน 1 เดือน ภายใน 3 เดือน เป็นต้น 2. ศึกษาบริบทหรือ Landscape Research ซึ่งประกอบไปด้วย 3 เรื่องสำคัญดังนี้นะคะ 1. เราคือใคร แบรนด์ต้องรู้จักตัวเองให้ดีว่าเราขายอะไร คุณค่าของเราอยู่ที่ไหน จุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส อุปสรรค และความแตกต่าง หรือ Brand Position อยู่ตรงไหน ซึ่ง framework ยอดนิยมที่ใช้ในการทำความเข้าใจนี้ เป็นการวิเคราะห์ทิศทางโดยใช้ SWOT อย่างที่ 2 ใครคือลูกค้าของเรา แบรนด์หรือผู้ส่งสารต้องรู้ว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายที่เราจะพูดด้วยเช่น Brand Persona หรือ Position และสินค้าเหมาะกับกลุ่มคนกลุ่มไหน เราต้องเข้าใจสิ่งนี้เพื่อที่จะได้ออกแบบวิธีการสื่อสาร เลือกใช้ช่องทาง และวางแผนการทำ Content Strategy ให้เหมาะสม ใครคือคู่แข่งของเรา คู่แข่งในที่นี้หมายถึงแบรนด์หรือองค์กรอื่นที่เลือกกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในทางเดียวกับเรา ซึ่งเราควรทำความรู้จัก เพื่อที่จะได้ศึกษากลยุทธ์ที่เขาใช้ และนำมาพัฒนากลยุทธ์ของเรา หรือหาทางดึงดูดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้มาติดตามเราได้มากขึ้น วิธีในการหาคู่แข่งนั้น เราอาจใช้วิธีการง่าย ๆ โดยการสัมภาษณ์กลุ่มลูกค้าเก่าของเรา ว่าเขาติดตามแบรนด์อะไรอยู่บ้าง หรือหาโดยการศึกษาคอนเทนต์ที่เป็นในแนวทางเดียวกัน จากแหล่งข้อมูลต่างๆ โดยทั่วไป Brand Voice Brand Voice คือน้ำเสียงและท่าทีในการสื่อสารของแบรนด์ ซึ่งนอกจากเรื่องของภาษาที่ใช้พูดและเขียนแล้ว Brand Voice ยังหมายถึงองค์ประกอบอื่น ๆ ที่บ่งบอกลักษณะคือ character ของแบรนด์ ได้แก่ สีที่ใช้ โลโก้ แนวทางการใช้รูปภาพ แนวคิดการตัดต่อเสียงและวิดีโอ ตลอดจนผู้พูด ผู้เขียนเป็นต้น อาจเรียกรวมๆว่า Brand Identity Buyer Persona หรือ Buyer Journey รูปแบบเราจะเห็นว่า Buyer Journey กับ Sales Funnel อยู่ในทิศทางคนละด้านกัน Awareness ขั้นตอนนี้คนอาจเพิ่งรับรู้ว่ามีปัญหา มีความต้องการ คอนเทนต์ที่ควรจะทำจะเป็นคอนเทนต์ประเภทให้ความรู้ ที่ช่วยให้เขาตระหนักถึงความสำคัญของปัญหา คอนเทนต์ที่กระตุ้นความต้องการทำให้เขาอยากได้ อยากเป็นเจ้าของ Consideration ขั้นตอนนี้เป็นช่วงที่เขา Consideration ขั้นตอนนี้เป็นช่วงที่คนเข้าใจปัญหาแล้ว และกำลังพิจารณาทางเลือกต่างๆ ซึ่งควรทำคอนเทนต์ที่ช่วยให้กลุ่มเป้าหมายพิจารณาได้ง่ายขึ้น เช่น ให้รายละเอียดสินค้า เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย แสดงความคุ้มค่า ให้ลองใช้ฟรี เป็นต้น Decision ขั้นตอนนี้การที่คนตัดสินใจเลือก ซึ่งอาจเป็นตัวแบรนด์สินค้าหรือบริการแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือการเสิร์ฟคอนเทนต์ที่ช่วยให้เขาได้ซื้อหรือการดีลได้สำเร็จ เช่น บอกวิธีการซื้อช่องทางการชำระ หรือให้ location เป็นต้น 5. Content Strategy Content Strategy คือกลยุทธ์ในการวางแผนคอนเทนต์ว่าจะทำอะไร รูปแบบใด ทำปริมาณเท่าไหร่ เพื่อให้ตอบโจทย์กับเป้าหมายทางการตลาดและธุรกิจ แผนภาพข้างต้นจะแบ่งออกเป็น 4 จุดประสงค์ของคอนเทนต์ได้แก่ Entertain คอนเทนต์เพื่อมอบความบันเทิง มอบความสุข ความสนุกสนาน Inspire คอนเทนต์ในแนวทางของการสร้างแรงบันดาลใจ หรือกระตุ้นให้อยากซื้อ อยากลงมือทำ Educate คอนเทนต์ให้ความรู้ สร้างความน่าเชื่อถือ Convince คอนเทนต์เพื่อชักชวน เชิญชวนให้เข้ามาใช้ เข้ามาลอง นอกจากนี้แกนในแนวตั้งคือการตัดสินใจของลูกค้าว่าใช้อารมณ์หรือ emotional หรือเหตุผล rational มากกว่ากัน ส่วนแกนในแนวนอนคือผลลัพธ์ของคอนเทนต์ว่าช่วยสร้างการรับรู้หรือ awareness หรือปิดการขายหรือ purchase มากกว่ากัน Content Creation ในขั้นตอนนี้เป็นการนำแผนจาก Content Strategy นำหัวข้อ รูปแบบคอนเทนต์ และจำนวนที่ตั้งใจจะทำมาวางแผนการดำเนินการผลิตคอนเทนต์ สิ่งที่ต้องเตรียมในการวางแผนคอนเทนต์ได้แก่ Text คือคอนเทนต์ที่จะทำรวมทั้งหัวข้อ รายละเอียดงาน Brief หรือไอเดีย วันที่งานต้องเสร็จหรือ Due Date วันเผยแพร่งานหรือ Publish Date ผู้รับผิดชอบเช่น Author Designer หรือ Video Creator แคมเปญและจุดประสงค์ของผลงาน ช่องทางการเผยแพร่ เช่น เว็บไซต์ อีเมล โซเชียลมีเดีย YouTube Content Promotion การเผยแพร่หรือโปรโมทคอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆ เช่น บล็อก วิดีโอ หรือโซเชียลโพสต์ เราควรวางแผนไปพร้อมกันกับแผนการผลิต ระบุคอนเทนต์รูปแบบใดจะเผยแพร่ช่องทางไหน ช่วงเวลาไหน ต้องเรียลไทม์หรือเปล่า เพราะไม่ใช่ว่าปล่อยได้ทุกเวลาหรือทุกช่องทาง แล้วจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกัน ซึ่งควรคำนึงดังต่อไปนี้ บางอย่างอาจไปได้ดีบนโซเชียลมีเดีย บางอย่างอาจไปได้ดีบน Search Engine เพราะมีคนค้นหาเยอะ สารบางอย่างพูดในอีเมลอาจจะเหมาะสมกว่า